ไม่แหละไม่แหละก็เฮียแล้ว ไม่อะไรก็ยังเล่นได้อยู่
เกมเท่าครับเกมเท่า
เกมโคตรเห่าเลย
เออกดได้ก็ได้
นี่เล่นกับบอทเนาะอ่ะ
เฮ้ยนี่ กูถูกนี่
แค่เนี้ย
มันทำไม่เป็น
บอกแล้วเกมเถ่า storage
เฮ้ยจะสุดแล้วท่านเฮ้ย
เดี๋ยวมันมี quest ใหม่มาอีกเช็คไหม
quest ไม่เกม bug อีกไอ้สัส น้ำมัน quest น้ำมันเหรอ
เนี่ย
โอ้ สัพประยุทธ์จลาค่ะ
น่ะเห็นไหมบอกแล้วมันจะมี quest ใหม่มา เช็คกู
quest ไม่ quest นี้เสร็จเลยไหม มึงจะให้กูตรงอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ เสร็จไหม
เต็มว่ะแต่เมื่อกี้มันหมดก่อนนะเกมแม่งเถ่า อ๋อนี่ข้างล่าง มึง quest มึงจะมาอะไรเยอะแยะแท้วะอ่ะ คลิปนี้คงอีกยาวไกล
quest เยอะนี่จะได้เต็ม ไอ้ฆาตกรยังไม่เป็นใครเลยมันอยู่นิ่งยังจะมาสิ่งเลย
กูเล่นโหมดไหนกูยังไม่รู้เลย เริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเอง นี่ไงให้ไม่เติมที่นี่น้ำมันมันจะหมดเลยไม่เท่าเว้ย
เครื่อง เติมถ้าเติมครึ่งถังจะเป็นไรวะ
เครื่องระเบิดตูม
อ้าว quest ดีอีกแล้ว
เอ้า เกมมันโคตรเถ่าเลยให้กูไปไหนเนี่ย โอ้โห
ว่าออกเกมไหม
ออกเกมลบไปเลยเหี้ยแล้วก็ให้ 1ดาวแล้วก็บอกเกมเถ่าเกิน
เฮ้ยยัง ไม่เราอันนี้เราเพิ่งเล่นไงเราต้องเล่นไปสักพัก
อันนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะ กูเล่นไม่เป็น
เฮียเกมโคตรเก่าเลย ฆาตกรก็ไม่ออกมาฆ่า
เอ๊ะเราควร งานมา
เอส
นี่ไหมกูบอกมันมี quest 2 quest มาเลยเว้ย ไปคิวก่อนดีกว่าห้องคิว ไม่ทำหรอก quest เราจะแหก quest เว้ย เนี่ยเห็นไหมตัวบังคับยากไม่ชอบ
แล้วกูแล้วฆาตกรมันยังไม่ทำอะไรเลยอะ
เอาซ้ำเกาะ จบใจ เย้
quest เด้งนิดเดียว ใจเย็นใจเย็นไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้ม
เนวี ไอ้ดัมมี่
โคตรง่ายเลยเฮียทำไม่เป็นไอ้ดัมมี่ก็อยู่ไม่ทำวะ
มันเถ่าไงสมองมันเถ่า
ใหญ่อะมันเป็นบอลแล้วมันเท่าเหมือนเต่าข้างบ้าน
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวละครด้วย
quest ดีก่อน อุ้ย เวขยะ
แม่งทิ้งขยะลง
เพราะตรงนี้ก็เป็นตัวละครได้นี่
ได้
มีคอมเนี่ยมีคอม เนี่ย
อ่ะ
เอาผมก็ไม่เล่น
คืออะไร
อุ้ย quest ขึ้นมา กดดิกดดิเฮ้ย
อ่ะกูกลาย impostor เฉย
เฮ้ยดีดิทันฆ่าแม่งเลย
ได้เลย อ่ะ
ไอ้ทับไปฆ่าทำมี่ก่อนฆ่าทำมี่เชื่อกูฆ่านี่ก่อน
จ้า
อันนั้นไอ้นั้นมุดมุดมุด
เอากูกด report ใช่ไหม กูไม่กด report อะ จะ report ตัวเองทำไมมึงอะ
นี่เอ้ย กดผิดอีกไอ้สัส โอ้ไอ้นี่โดนไอ้สีแดงโดนเฮ้ย มันไม่ เอาใช่เหรอ
ช่างแม่งอะแต่ว่าได้เป็น impostor แล้วแหละ
ฆ่าแม่งเลย แล้ว report อ่ะทัน
ทำ แอบทำ quest แล้วหนึ่ง อ่ะทำไม่ได้ด้วย
ทำไม่ได้เราทำไม่ได้ไปฆ่า
reporter มันทำไม่ได้
ไปฆ่าไอ้นั่นก่อนไอ้ทัมมี่อะไรนะ
เดี๋ยวไปดูแผนที่ที่ห้อง คาเต้
ใจเย็น
ใช้ได้หนึ่งว่ะ
โหวตครับผมจะโหวตคนนี้ครับ
4 นาทีเร็วแท้
โหวตตามกูด้วย
อ๋อมีคนโหวต
ออกเลย
ออกไปเลย
ว่าฆาตกรชนะว่ะ เกมนี้ชัวร์ๆเลยอะ
โคตรเชี่ยว
โอ้ใช่ใช่ด้วย
เล่น ขนาดเล่นกับบอทเนี่ย
ใช่ด้วย
คัสตอมไม
หรือยังไม่ต้องเราเป็นฆาตกร
เป็นฆาตกรสนุกดี
เอ้ยเราไม่ใช่เราใช่ฆาตไม่ใช่แล้ว ฆาตกรเนาะเอ้ยใช่เว้ย
เราเป็นฆาตกรอยู่ เอ้า อันนี้ไง
อย่ามุดอย่ามุด
มุด มุด ไปไหนวะ
มาทางนี้ โอ้
เกมโคตรเทาเลย
เฮ้ยแต่ตอนนี้เริ่มได้แล้วนะฆาตกรนะ หาพวกเพื่อนๆนั่น
หายพวกมันเถ่าเกิน อะไรสำหรับที่นี้ก็หาลาไปก่อนสวัสดีครับ